เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กาเลส เป็นคำใช้ในภาษาไทย ที่แปลงรูปออกมาจากภาษาสันสกฤต ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่ากิเลส ภาษาสันสกฤตก็มีคำว่ากเลส ภาษาไทยรับออกมาเป็นกเลสเช่นตัดมูลกเลสมานี้ เป็นภาษาประพันธ์เป็นภาษาไหนก็อย่าได้เข้าใจผิด มันคู่กันกับคำว่ากิเลส รายละเอียดของคำว่ากิเลสให้ดูที่คำนั้น ที่ก็มาถึงคำว่าเกลือ ทุกคนก็รู้จักเกลือ อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเอาเรื่องเกลือในครัวมาพูดกันเป็นภาษาธรรมะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ ทรงเห็นความหมาย แห่งคำว่าเกลือ เกลือนี่มันต้องเค็มแน่ ไม่มีเกลือที่ไม่เค็ม ถ้าไม่เค็มก็ไม่เรียกว่าเกลือ นั่นจะต้องรักษาความดีของตนอย่าง ที่เกลือรักษาความเค็มของมัน คือไม่ให้ใครต้องผิดหวังว่าเกลือนั้นไม่เค็ม นี่คุณธรรม ของเราก็เหมือนกัน จะต้องรักษาไว้ให้เป็นคุณธรรม คือต้องให้มันคุมกิเลสให้ได้แน่ เช่นเดียวกับเกลือ รักษาไม่ให้เกิดความเน่าบูด เราก็ต้องมี คุณธรรมสำหรับ ป้องกันความเน่าบูด อันจะเกิดขึ้นจากกิเลส มีธรรมะเหมือนกับเกลือ ป้องกันไม่ให้เกิดการเน่าบูด ก็เป็นอันว่า เราอย่าให้เลวกว่าเกลือ เกลือมันไม่เคย เหลวไหลในหน้าที่ ที่มนุษย์ก็ไม่ควรจะเหลวไหลในหน้าที่ ในการที่จะรักษา คุณธรรมของตน แล้วก็ระวัง อย่าให้เกลือมันเป็นหนอนตัวเอง เกลือเป็นหนอนเนี่ยมาได้ยินมาแต่เด็กๆ ที่แรกก็ไม่เข้าใจ ต่อมาก็มองเห็น ว่า ไอ้คุณธรรมนี่ที่ไม่สุจริต มันก็มีอยู่ คือประพฤติธรรมไม่สุจริตประพฤติธรรมอย่างคดโกง มันก็เป็นธรรมะปลอมหรือเทียม นี่มันเป็นเกลือชนิดที่เป็นหนอน ระวังให้ดี คำว่าปัญญาในภาษาบาลีนั้นมีอยู่อีกคำหนึ่งเรียกว่าเชโก แปลว่าฉลาดหรือปัญญานั่นแหละแต่มันเป็นไปในทางโลกิยะ แล้วมันเอาความเห็นแก่ตัวเข้ามาผสมโรง มันก็เลยมีปัญญาแต่ในทางเห็นแก่ตัวอันนี้เขาเรียกว่าเชโก ซึ่งดูจะตรงกับคำว่า cunning ในภาษาอังกฤษ ที่มองเห็นได้ง่ายๆก็คือพรหมจรรย์ ที่เป็นลาภูปนิสา การประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อหวังลาภ พรหมจรรย์นั่นก็คือเกลือที่เป็นหนอน แม้ที่สุดแต่การเรียนปริยัติศึกษาปริยัติเพื่อหวังลาภ ที่เรียกว่าอัลลคัตถุปริยัติ ปริยัตินั่นก็เป็นหนอนเหมือนกับเกลือที่เป็นหนอน นั้นถ้าเราจะมีเกลือกันบ้างก็ขอให้เป็นเกลือที่ไม่เป็นหนอน แล้วก็มีความเค็ม รักษาความเค็มไว้ได้โดยสมบูรณ์